คนที่หน้าตาดีเนี่ยก็มีอภิสิทธิ์ก็คือจริงๆมันก็คือตามตัวเลย beauty กับ privilege อภิสิทธิ์ก็เหมือนกับว่าจะมีโอกาสมีสิทธิประโยชน์มากกว่าถ้าทำอะไรเหมือนกันแต่คนหน้าตาดีกว่าย่อมได้สิ่งที่ดีกว่าได้รับการประเมินดีกว่ามีคนเห็นแล้วคนชอบมากกว่าอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของจิตวิทยาอย่างเดียวแต่เป็นคำทั่วไปของทางสังคมมากกว่าว่าคนที่หน้าตาดีเนี่ยก็จะได้รับอภิสิทธิ์จากสังคมครับ
เวลาคนเราเจอกันแรกๆอ่ะเราประเมินแค่ภายนอกก่อนเราไม่ได้มีข้อมูลมากพอที่จะไปประเมินสิ่งที่อยู่ลึกกว่านั้นอ่ะถูกไหมคะก็คือในเชิงสังคมอ่ะก็จะถูกรับรู้ในเรื่องบุคลิกภาพหรือว่าลักษณะนิสัยอ่ะเบื้องต้นน่ะในเชิง ทางเศรษฐกิจน่ะในบริบททางเศรษฐกิจเราก็จะพบว่าโอกาสเวลาเราส่งเรซูเม่เข้าไปอ่ะแล้วเขาประเมินอะไรเงี้ยมีการได้รับการ recruit ขึ้นมาขั้นต้นใช่ไหมคะหรือว่าเวลามาคุย interview มีโอกาสได้รับการคัดเลือกหรือประเมินดีค่ะ
มันคือเหมือนเป็นประตูใบเบิกทางเหมือนเป็นความสวยอย่างที่มันมีประโยคที่บอกว่าความสวยเป็นใบเบิกทางหรือว่า what is beautiful is good แต่หลังจากนั้นเนี่ยอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล
จิตวิทยาก็พยายามจะหาว่าแล้วความสวยความหล่อเนี่ยมันมาจากไหน คือถ้ามันมาติดตัวมาแต่เกิดเนี่ยแปลว่ามาจากยีน ถ้ามาจากยีนแปลว่ามันเป็นเรื่องของพันธุกรรมเป็นเรื่องของวิวัฒนาการ ถ้าเป็นเรื่องของวิวัฒนาการแปลว่ามันเกี่ยวข้องกับความอยู่รอด เขาก็เลยลองพยายามหาสาเหตุของมันดู มีการวิจัยที่เขาเอาหน้าคนเนี่ยครับมาหลายคนแล้วมาดูว่าคนหน้าตาแบบไหนคนจะหน้าตาดีเนี่ยเพราะว่าคนที่หน้าตาดีคนที่หน้าตามีสัดส่วนที่เป็นเฉลี่ยหมายความว่าขนาดของอวัยวะบนใบหน้าเนี่ยเฉลี่ยคือหมายความว่าไม่โตไปไม่เล็กไปแล้วก็ไม่ใช่แค่ขนาดแต่ตำแหน่งอยู่ในส่วนไหนของใบหน้าเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างกลางๆพอดีนักจิตวิทยาเนี่ยเขาเอาใบหน้าคนจำนวนมากเนี่ยมาใช้คอมพิวเตอร์เฉลี่ยขนาดและเฉลี่ยตำแหน่งเข้าด้วยกันเนี่ยแล้วเขาบอกว่ายิ่งหน้ามันเข้าใกล้กับหน้าที่เฉลี่ยในคอมพิวเตอร์มากเท่าไหร่เนี่ยยิ่งดูหน้าตาดีมากขึ้นเท่านั้นเขาก็เลยคิดว่าคนที่หน้าตาดีเนี่ยจริงๆก็คือคนที่หน้าตาเป็นค่าเฉลี่ยที่สุดเขายิ่งเข้าใกล้ค่าเฉลี่ยที่สุดก็คือยิ่งหน้าตาดีเท่านั้นประเด็นคือเราทำไมหน้าเฉลี่ยเนี่ยคนถึงชอบแล้วก็กลับมาที่ว่าการที่เรารู้ว่าใครหน้าตาดีไม่ดีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับมันมาจากวิวัฒนาการและความอยู่รอดความชอบที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดเนี่ยมันต้องมีประโยชน์อะไรกับเราสักอย่างหนึ่งในการเอาตัวรอด
ปัจจัยทางสังคมอะไรบ้างที่มันเข้ามามีผลในการที่กำหนดหรือกรอบมุมมองที่เรามีต่อคำว่าสวยคำว่าหล่อในปัจจุบันนะคะ
บางทีเราอาจจะถูกให้ข้อมูลจากสินค้าและผลิตภัณฑ์เราไม่รู้ว่าจริงๆเราถูก drive อะให้ชอบลักษณะบางรูปแบบอะเพื่อความต้องการเชิงการตลาดด้วยหรือเปล่ามันก็คงมีส่วนนะ ถ้าไม่เป็นเรื่องการตลาดอ่ะมันก็เป็นเรื่องภาพลักษณ์ที่มันสื่อขึ้นมาตามสื่อต่างๆของสื่อบันเทิงซึ่งก็คืออาจจะเป็นทั้งแบบในแง่การขายผลิตภัณฑ์บันเทิงหรือผลิตภัณฑ์บางอย่างบนท้องตลาดที่พอเรามี beauty standard แบบนั้นแล้วอ่ะเราก็ต้องพยายามทำตัวเองให้เข้ากับ beauty แล้วมันก็แน่นอนมันก็ไปเป็น dynamic ที่ไป support กิจกรรมเหล่านี้เหมือนกัน
คนที่หน้าตาดีจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าไหมจะมีความสุขมากกว่าไหมเนาะซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยให้มุมที่น่าสนใจคือความสวยเนี่ยอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นแต่มันมีกลไกเนาะอย่างที่พี่น้ำพูดว่ามันมีกลไกเรื่องของว่ามันเป็นเสริมความมั่นใจแล้วก็พี่นัทได้มาเติมตรงที่ว่าตรงตอนแรกเนี่ยเมื่อเราเจอกันเนี่ยเราไม่มีข้อมูลอื่นใดนอกจากหน้าตาและภาพลักษณ์ที่เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิดบางทีมันเกิดการ stereotype เนาะมันเกิดเป็น bias บางอย่างว่าเฮ้ยคนนี้ดูบุคลิกดีคนนี้ดูหน้าตาดีเขาน่าจะมีคุณลักษณะอื่นๆที่ดีก็เลยเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นเป็นเหมือนแต้มต่อแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งที่มีมากกว่านั้นไม่ว่าจะเป็นทักษะต่างๆความสามารถนิสัยใจคออะไรก็ตามที่เราได้รู้มากขึ้นก็จะช่วยให้อิทธิพลหรือว่าเอฟเฟกต์ของปัจจัยความสวยความหล่อตรงนี้มันก็อาจจะส่งผลน้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยในระยะต้นเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้อย่างที่จะได้บอกไม่อยากให้เป็นจริงเลยล่ะแต่ว่ามันปฏิเสธแม้จริงๆว่ามันมีผลไม่ได้แปลว่าจะเป็นคำตอบทุกอย่างฟังดูเหมือนกับมันอาจจะเป็นใบเบิกทางแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องมีองค์ประกอบอื่นๆที่จะทำให้เรามีความสุขหรือประสบความสำเร็จและหลายๆคนที่อาจจะมองว่าฉันไม่ได้เป็นคนที่สวยงามตามมาตรฐานหรือพิมพ์นิยมที่เขาให้คุณค่ากันก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จหรือมีความสุขเพราะมันยังมีความเรื่องของความมั่นใจมีเรื่องของทักษะความสามารถที่เราจะต้องพิสูจน์กันยาวๆในการใช้ชีวิตของเรานะคะไม่ได้หมายความว่าพิสูจน์กับใครเลยนะพิสูจน์กับการใช้ชีวิตของเราเนี่ยแหละพอพูดถึงตรงนี้แล้วเรานึกถึงว่าบางครั้งเนี่ยพอคนสวยมันมาพร้อมกับความคาดหวังเนาะว่าจะต้องดีด้านอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วอย่างที่พี่นัทพูดพอพูดแบบเนี่ยบางคนนะเราเคยได้ยินสวยแต่นิสัยไม่ดีเลยอะสวยแต่โง่เนี่ยโอ้คำนี้เราเคยได้ยินจากแบบหลายๆคนที่เป็นคนน่ารักเป็นคนหน้าตาดีพิมพ์นิยมเนาะแต่เขาก็ต้องพยายามอย่างหนักอะค่ะเพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าฉันไม่ได้มีดีแค่สวยเพราะหลายๆครั้งเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับกรรมของคนสวยเหมือนกันคำของคนหล่อเหมือนกันที่พอทำอะไรได้เนี่ยก็อาจจะถูกมองว่าได้สิ่งนี้มาเพราะหน้าตาดี
แต่มันก็จริง
คนสวยคนหล่อเองเนี่ยก็จะมีความระแวงเหมือนกันว่าแล้วคนที่เข้ามาเนี่ยนอกจากหน้าตาเนี่ยเห็นข้อดีอย่างอื่นของเขาเนี่ยสักกี่คนมันก็ทำให้เขาค่อนข้างช่างเลือกเหมือนกัน
มันจะมีจุดหนึ่งเล็กๆที่หลายคนเป็นอะว่ามองว่าคนสวยคนหล่ออาจจะไม่ได้เก่งจริงไม่ฉลาดจริงหรือว่าสวยแต่ไม่ฉลาดเหมือนถูกตีตราเลยเนาะก็จะมีบาง่ส่วนของสังคมมองแบบนี้ซึ่งถ้าเขาเป็นคนสวยแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบอยากจะสำเร็จนึกออกไหมด้วยความสามารถเขาต้องต่อสู้หนักมากเลยนะพิสูจน์ตัวเองให้คนเห็นความสามารถของเขาทั้งๆที่เขาอาจจะทำงานได้มากความสามารถเขามีแต่ว่ามันจะมีเงาเล็กๆที่คนคิดว่าที่ทำได้หรือที่ได้ผลงานมาที่ได้ประเมินดีมาอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะเป็นส่วนของความสวยด้วยหรือเปล่าทั้งๆจริงๆเขาอาจจะต้องแบบพิสูจน์ตัวเองมากๆก็ได้
ใช ในวันนี้ที่เรามาคุยกันการที่เราชวนมาคุยกันในหัวข้อเนี้ยอันนึงก็คือเราก็อยากสร้างเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะสร้างการตระหนักเหมือนกันในเรื่องของ การให้ privilege บางอย่าง โดยเฉพาะในเรื่องของ pretty privilege หรือ beauty privilege นะคะ ซึ่งอันนึงคือโอเคละถ้าเราเริ่มตระหนักเนาะ เพราะมันเป็นเรื่องของ bias บางทีมันอาจจะยากที่จะเท่าทัน แต่อย่างน้อยเราได้ตระหนักแล้วตัวเราเนี่ยมองคำว่า privilege ตรงเนี้ยเป็นคนอื่นด้วยไหม อันนี้อาจจะช่วยเสริมที่จะทำให้เราเท่าทันกับมันมากขึ้น หรือบางครั้งเราถูก privilege อะไรกดอยู่ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ได้ไปเป็นส่วนหนึ่งของกลไกที่ทำให้คำว่า privilege ตรงนี้มันเข้มแข็งขึ้นเนาะ ในอีกมุมหนึ่งคือ privilege มันเกิดขึ้นได้เมื่อเรามีกรอบบางอย่างว่า ยกว่ากลุ่มนี้แบบนี้ที่จะเป็นอภิสิทธิ์
คือสวย
ถ้าเราขยายตรงนี้ออกไปให้มันกว้างขึ้น
อืม
บรอดขึ้น ตรงเนี้ย เมื่อเราเริ่มจากตัวเอง อาจจะเริ่มจากตัวเอง หรืออาจจะเริ่มเป็นการ encourage เป็นการเสริมกันและกันเนาะ มันมีความมองความต่างของความงามเนี่ยเป็นเรื่องของความหลากหลาย แล้วบางทีมันก็มีคำที่บอกว่าความหลากหลายคือความงดงามของมนุษย์นะคะ
ติดตามสาระความรู้ดีๆ แบบนี้ได้ที่เพจ Facebook บริหารชีวิตด้วยจิตวิทยา และเว็บไซต์ Smarter Life by Psychology อย่าลืม subscribe YouTube Channel Psy Talk by Faculty of Psychology จุฬาด้วยนะคะ